สวัสดีค่ะ กวาง กมลชนก เขมะโยธินนะคะ สมัยเรียนชื่อกมลาโกมลทิตินะคะ รุ่น แปดสิบ ค่ะ เลขประจำตัว หนึ่งศูนย์เจ็ดสามแปด ค่ะ โรงเรียนราชินีเนี่ยคือชีวิตของกวางนะคะ กวางเป็นกวางได้ทุกวันนี้ก็เพราะโรงเรียนราชินีนะคะ อบรมบ่มนิสัยนะคะ เอ่อทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้หรือว่าทางจริยธรรมทางคุณธรรมนะคะ ทุกอย่างกวางได้มาอย่างต้องบอกว่าน่าจะเต็มร้อยนะคะ อยู่ราชินีมา สิบสอง ปีตั้งแต่ปหนึ่งถึงมหกนะคะ กวางได้มีโอกาสทำทำประโยชน์เพื่อสังคมมากมายนะคะ โรงเรียนราชินีปลูกฝังอะไรดีๆกับกวางเยอะมากๆเลย ประกาศนียบัตรทุกใบในทุกปีที่ได้ใน สิบสอง ปีเนี่ยเขียนว่าลักเขยะอัตโนสาทุงละวนังโลนตังยถานะคะ จงรักษาความดีให้เหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็มนะคะ กวางจำได้ขึ้นใจจนถึงทุกวันนี้นะคะ กวางอยากจะขอบคุณนะคะ อยากจะกราบขอบพระคุณ คุณครูทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความรู้กับกวางในทุกๆด้าน ต้องบอกว่าโรงเรียนราชินีเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เป็นพิเศษมากๆนะคะ ไม่ได้ให้แค่ความรู้นะคะ เราได้รับความเป็นกุลสตรีไทยนะคะ เราได้รับการอบรมบ่มนิสัยในความคิดต่างๆนะคะ ในแง่บวกที่มีต่อตัวเองและสังคมนะคะ เป็นเพราะว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีงามมากๆ กวางก็อยากจะขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่กวางด้วยนะคะ ที่ส่งให้กวางได้มาเรียนที่โรงเรียนราชินีแห่งนี้ แล้วมันเป็นความภูมิใจที่สุดในชีวิตของกวาง กวางภูมิใจทุกครั้งที่มีคนถามว่ากวางจบมาจากอะไรนะคะ กวางภูมิใจทุกครั้งที่พูดว่ากวางจบมาจากโรงเรียนราชินี อยากบอกว่ารักโรงเรียนราชินี รักทุกอย่างที่เป็นโรงเรียนราชินี แล้วก็คิดถึงภูมิใจในความเป็นราชินีนะคะ คิดถึงคุณครูทุกคนด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย